โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เป็นเวอร์ชันเกมมีทั้ง PC และ Android บนโทรศัพท์นั่นเอง เป็นแนวคล้ายๆเกมที่ใช้ชื่อโรงเรียนแล้วกันนะฮะ ก็ออกจะแนวจีบสาวนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็โอเคนะ คราวนี้เวอร์ชันโทรศัพท์เป็นแบบภาษาอังกฤษด้วยนะ แต่อาจจะไม่ใช่ตัวเต็มนะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็มีเวอร์ชันไว้ทั้งสองอันไว้ใต้ลิงก์ description ไปดาวน์โหลดเอาเองนะ ส่วน PC ก็แตกไฟล์ ส่วนโทรศัพท์ก็แตกไฟล์เหมือนกัน โอเค มีวิธีการสอนมาแหละ โอเค ไปทีละขั้นกัน โอเคฮะสำหรับบนโทรศัพท์นะฮะ ผมจะมีทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอว่า Android APK คุณก๊อปลิงก์นั้นมา ลงบนเบราว์เซอร์หรือ Google Drive ลงที่ไหนสักที่หนึ่งปุ๊บ กดเข้าไป มันจะมีคำดาวน์โหลดคุณก็ดาวน์โหลด APK ไฟล์หนักประมาณ 69 MB ซึ่งตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษถูกไหม แต่มันเป็นเวอร์ชันโทรศัพท์ ซึ่งปัจจุบันอ่ะ มันยังไม่ใช่ตัวเต็มของเกมนี้ ก็ตามนี้ฮะ วิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ตึ๊กตัวเกมยังไม่น่าจะเป็นตัวเต็มเต็มนะ คิดว่าน่าจะยังไม่เต็มนะ ก็เป็นภาษาอังกฤษผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเวอร์ชันนี้นะ โอเคฮะสำหรับวิธีการเล่นก็ มันเป็นเกมคลิกปุ่มอ่ะคุณ จะได้ว่าไงเดี๋ยว เอามือคลิกอ่ะ คือคุณเอาเมาส์คลิกไปเลยค้างอ่ะ ซับบนโทรศัพท์ก็คงเอาเป็นนิ้วจิ้มแล้วนะ โอเค ก็เกมภาษาอังกฤษก็อ่านได้อ่านไม่ได้ก็ว่ากันไปแล้วกัน ก็ยังเห็นอยู่นะปุ่มข้างๆเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันก็ ไม่เป็นภาษาอังกฤษหมดนะ เพราะว่าเกมมันไม่ได้ตัวเต็มขนาดนั้น ผมคิดว่าตัวเต็มในโทรศัพท์ยังไม่เต็มนะ โอเค โทรศัพท์ผมไว้แค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์กัน ทีนี้เวอร์ชั่น PC มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมได้ไปดูCG เกมแล้วนะ ก็มีตัวละครประมาณ 20 ตัว 20 ตัวนี้จะมีประมาณ 6 ท่า หรือประมาณ 6 cutscene ถ้าผมจำไม่ผิด จะประมาณนี้เนาะ ผมจะต้องอธิบายเพียงระดับนะ ข้างบนผมยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร หรือวิธีการปลดล็อกคือยังไงนะ น่าจะปลดล็อกตามเนื้อหา ส่วนข้างๆที่เป็น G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  F F ด้วยเนี่ย มันเหมือน skill การเรียนรู้ เราจะไปต้องเรียนรู้ 2-3 skill บนก่อน เพื่อเต็ม max เพราะว่า3 skill บนเป็น skill ที่ไว้ปลดล็อกแบบ เจ้าไอเดียปลดล็อกกิจกรรมอ่ะพอมีการแข่งขันในกีฬาโรงเรียนเนี้ย เราสามารถใช้ skill พวกเนี้ย ในการแข่งขันเพื่อชนะได้ ซึ่งตัวเกมมันมีจำนวนวันผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ เห็นเขาบอกว่า3ปี แต่วันหนึ่งอ่ะมันทำกิจกรรมได้แค่2อย่าง ก็จะใช้ไหมกิจกรรมแค่2อย่างมันน้อยมากเลยนะ skill หนึ่ง หรือสับวันวันหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนเกมจีบสาวแบบ 100% ตรงที่ว่าเราสามารถตอบอะไรไปก็ได้ คือตอบอะไรไปก็ได้มันไม่ผิด มันแทบไม่ได้เพิ่มแต้มหรือลดแต้มเลย ก็ช่วงแรกของเกมมันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาในการปลดความสัมพันธ์ตัวละครหรอก แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องปลดล็อก skill มากกว่า แต่ผมน่าจะประมาณนี้นะ ก็มันจะมีตัวละครให้เรา กระจิกกระจีก็มีประมาณมีรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนแล้วก็ คุณครูละมั้ง เหมือนเมื่อกี้นะที่เป็นอาจารย์2คน ก็ค่อยๆแล้วกัน ซึ่งข้างบนก็มี save เข้า save แล้วก็ตั้งค่าอันนี้เข้า save เนาะ ผมจำไม่ผิด อันนี้ก็ตั้งค่าแหละ ข้างๆก็จะเป็นมุมมองตามพื้นที่นะ แบบ AO เหตุการณ์สถานที่รู้สึกวิธีการปลดล็อกจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของตัวละครละมั้งกับ skill ด้วย ถ้าผมได้ผิดน่าจะประมาณนี้ ก็คือเดินไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่สูญเสียอะไรอยู่แล้ว มาทำอะไรไม่ได้เลย ก็ไปอันที่3 1เกาะ 2โรงเรียน 3ก็หอพัก ส่วน4ก็เกาะไอ้บาร์เหรอพูดผิด <laughs> ไอ H skill นี่ผมไม่รู้มันคือชักหรือเปล่านะ แต่ทีนี้เราก็ควรจะเรียนรู้ไปทีละอัน ตะแกกับเพื่อนตั้งใจเลยนะ ก็ในเรื่องก็จะวนๆกับชีวิตโรงเรียนเนี่ยแหละ ตัวละครใหม่ๆก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่าครบ20ตัวแหละฮะ ก็เราเดินไปอย่างนี้ก็ได้ทำไงนะ นี่คลิกที่ตัวละครแล้วก็เดินเข้าไปคุย ก็ ตอบไปแล้วกัน ขออนุญาตอีกครั้งครับ ผมอ่านในเรื่องเกมไม่ออกครับ แต่ไม่ต้องห่วงฮะถึงอ่านไม่ออกแต่ เนื้อหาเกมมันไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนั้น โอเคฮะก็น่าจะประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็อาจจะเอาพวกภาพขึ้นมาแปะนิดหน่อยแล้วกันเพื่อให้ทุกคนก็แบบซึมซับกันเนื้อหาเกมนิดหน่อยโอเค ส่วนเกมนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนวันนี้เอาแค่นี้นะวันนี้เป็น EP 0แล้วกันเอาถือว่าเป็นการดาวน์โหลด และเดี๋ยวผมมาน่าจะมีการเล่นเกมนี้เพิ่มขึ้น เกมนี้จะมีคลิปต่อไปถ้ามีต่อก็สู้ๆฮะไว้แค่นี้ก่อน